บันทึกเมืองไทย ไปบันทึกโคราช ขับรถไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ไม่ไกลจริงๆ สาวๆญี่ปุ่นพากันมาเดินเพลิดเพลินใจในสวนสวยที่มีชื่อว่าสวนคาโนนะบ้านไทยพัฒนาตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหมคะว่าขับรถมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ใกล้นิดเดียวนักท่องเที่ยวแห่แหนกันมาสูดกลิ่นไอฮอกไกโดรับประทานอาหารญี่ปุ่นจานเด็ดที่ปรุงจากวัตถุดิบสดๆในสวนวิวธรรมชาติที่นี่ก็สวยแจ่มแนวคิดเท่ๆแบบนี้มาจากเจ้าของสวนที่ต้องการสร้างรายได้จึงเกิดแนวคิดปรับพื้นที่เกษตร10ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจากประเทศญี่ปุ่นที่สวนคาโนเนะแค่10กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเราจะได้เห็นเห็ดเห็ดและเห็ดที่พากันพร้อมใจออกดอกออกผลที่โรงเรือนเพาะเห็ดของไร่พรพันธ์ซึ่งแก๊งเห็ดเหล่านี้จะถูกส่งไปยังแหล่งต่างๆต่อไปณสวนวิภาแห่งนี้ชาวเห็ดทั้งหลายถูกนำมาแปลงสภาพเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมหลากสีเห็ดแห้งจะถูกนำมาปรุงรสนวดอบตากทอดทานคู่กับน้ำจิ้มถ้าใครผ่านมาทางนี้แนะนำอย่างยิ่งให้แวะมาลอง หมุดหมายถัดไปที่เราชักชวนให้เช็คอินก็คือไร่องุ่นที่มีฉากหลังเป็นภูเขาที่นักท่องเที่ยวสายเขียวจะต้องรีบเลี้ยวเข้ามาทันที มาแวะชิมน้ำองุ่นจิบไวน์ให้เลือบสูดฉีดเบาๆทำให้ร่างกายมีความกระชุ่มกระชวยสดชื่นเดินทางไปเที่ยวต่อได้ ก่อนกลับก็หยิบเลยจ้าผลิตภัณฑ์ที่นำองุ่นมาแปรรูปเป็นสินค้าสุดสร้างสรรค์ในบรรจุภัณฑ์สวยงามเหมาะกับการหิ้วกลับบ้านหรือนำไปฝากใครต่อใคร ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเที่ยวดีๆมีแต่ได้ที่โคราชบ้านเฮาจ้า